สามเสือเฒ่าวงการมวยไทยสามเสือเฒ่าระดับเทพของไทยโอบอลเพชรใครจะรอดใครจะร่วงและใครน่าห่วงสุดจะแพ้ทั้งสามคนเลยไหมหรือชนะรวดทั้งสามคนหรือจะมีใครชนะติดตามรับชมรับฟังได้เลยอย่างแรกเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับซุปเปอร์บอนนะครับน้องโอและก็เพชรทนงเสือเฒ่านะครับของค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ซึ่งเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าสามคนนี้เนี่ยโอบอลและก็เพชรเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนรักนะครับเป็นพี่น้องเพื่อนรักที่ร่วมกันทำค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์โดยซุปเปอร์บอนนะครับเป็นหัวหน้าคณะหรือเป็นเจ้าของยิมและมีเพชรทนงนะครับแล้วก็กับน้องโอนั้นเนี่ยคอยสอนแล้วก็มาฝึกซ้อมอยู่ในค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์และเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งขึ้นชกนะครับทั้งน้องโอเพชรทนงนะครับแล้วก็ซุปเปอร์บอนเนี่ยก็คือจะไปช่วยกันเลยนะครับเพชรขึ้นชกเนี่ยก็จะมีน้องโอและก็ซุปเปอร์บอนเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยงมาคอยแก้เกมนะครับและทั้งสามคนเนี่ยคือฝึกซ้อมร่วมกันแก้เกมวางแผนด้วยกันทั้งสามคนนั้นนะครับเป็นอดีตแชมป์โลกสองคนและเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งคนปัจจุบันอยู่หนึ่งคนก็ต้องถือว่าเป็นค่ายนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มก้อนนักมวยที่รวมตัวกันนั้นกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มระดับสุดยอดเป็นกลุ่มตัวท็อปๆของเมืองไทยนะครับแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะเข้าสู่ช่วง สามสิบ ปลายๆนะครับซุปเปอร์บอนตอนนี้ก็สามสิบสี่ย่างสามสิบห้าในขณะที่น้องโอนะครับสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าเพชรทนงสามสิบเก้าย่างสี่สิบและซึ่งก็ถ้าเกิดว่านะครับเป็นมวยเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าอายุขนาดนี้เนี่ยอาจจะเลิกมวยไปแล้วแต่ด้วยณปัจจุบันนะครับนักมวยไทยของเรานั้นเนี่ยได้รู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาการดูแลรักษาตัวเองจึงทำให้ยืดอายุสามารถนะครับอยู่ในวงการหรือว่าอยู่ในอาชีพนี้ได้นานขึ้นบางคนนะครับเหมือน สาม เอ อย่างนี้นะฮะสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แล้วเนี่ยเจ้าตัวยังฟิตนะครับแม้กระทั่งนักมวยหนุ่มๆเนี่ยยังสู้ไม่ได้เลยวิทยาศาสตร์การกีฬาสำคัญมากๆแต่ถามว่าจะเหมือนเมื่อก่อนตอนที่สมัยลุ่งๆพีคๆไหมอายุ ยี่สิบห้า หรือว่าอะไรประมาณนี้อาจจะไม่เท่านะครับแต่ก็ลดในเรื่องของระยะเวลาความเสื่อมของร่างกายไปได้อีกนานขึ้นกว่าเดิมอย่างที่เพชรทนงและโอและก็ซุปเปอร์บอนกำลังทำให้ดูนะครับซึ่งสามนักมวยนี้เนี่ยโดยนำโดยเพชรทนงเนี่ยเขาจะศึกษาข้อมูลและก็รู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาตัวเพชรทนงเองนั้นก็ได้มีการศึกษาเล่าเรียนนะครับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการต่างๆและนำมาปรับใช้ในค่ายซุปเปอร์บอนถึงแม้นักมวยทั้งสามคนนี้นะฮะอายุอานามจะปาเข้าไปใกล้เลขสิบเต็มทนแล้วนะเนี่ยแต่สภาพร่างกายความฟิตนั้นหายห่วงได้เลยนะครับสำหรับค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์โดยเฉพาะซุปเปอร์บอนและก็น้องโอเพชรทนงพวกนี้นะครับความฟิตระเบียบวินัยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงการทำน้ำหนักการลดน้ำหนักอะไรพวกนี้เนี่ยอยู่ในมาตรฐานระดับสากลและเพราะด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับจึงทำให้ไฟการชกของทั้งสามคนนั้นอยู่ในรายการใหญ่และมีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะน้องโอนะครับไม่น่าเชื่อมากๆเลยนะครับที่สามารถกลับมาโชว์ฟอร์มในเวท หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า ปอนด์ได้อีกครั้งหลังจากเจ้าตัวนั้นไม่ได้ชกในเวทนี้เนี่ยมาเป็น สิบ กว่าปีแล้ว ในขณะที่ซุปเปอร์บอนนะครับก็มีคิวที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์กับโนฮิริในศึกวัน ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นคู่นำรายการของศึกนี้นะครับและล่าสุดทางด้านบอสชาตรีนั้นก็ได้ประกาศคู่มวยนะครับอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องโอเจอกับรถถัง ซึ่งคาดการณ์กันว่าคู่นี้นะครับจะเป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ก็ต้องมาดูนะครับว่าทางด้านน้องโอนั้นจะสร้างประวัติศาสตร์กลับมาครองแชมป์โลกได้อีกครั้งหรือไม่ และก็จะเป็นแชมป์โลกรุ่นที่สองของตัวเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเป็นอดีตแชมป์โลกมวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์รุ่นเบนตัมเวทก่อนที่จะเสียให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับและก็ล่าสุดก็ตัดสินใจลดรุ่นมาชกในเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์จนได้มีโอกาสนะครับได้เจอกับรถถังหลายคนก็อยากจะเห็นรถถังเจอกับต่างชาตินะครับแต่ในมุมมองของผมแล้วเนี่ยน้องโอกับรถถังเนี่ยเป็นอะไรที่น่าดูด้วยศักดิ์ศรีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับความเป็นแชมป์โลกประสบการณ์ในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยถือว่าคู่นี้น่าจะเป็นอะไรที่ได้พิสูจน์ตัวรถถังด้วยนะครับซึ่งหลายคนมองว่ารถถังนั้นเป็นมวยที่ใช้กำลังอย่างเดียว และก็มีความอึดความทนไฟนี้นะครับจะเป็นการวัดรถถังว่ารถถังนั้นเนี่ยมีแผนการชกมี ไอ คิว การชกระดับไหนและถ้าเกิดว่าผ่านน้องโอไปได้เนี่ยฮะเชื่ออย่างแน่นอนว่ารถถังเนี่ยชื่อเสียงนะครับจะได้รับการยอมรับจากแฟนมวยชาวไทยเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกหลายคนว่าทำไมรถถังไม่เจอต่างชาติไม่เจอมวยหมัดรัสเซียเอาจริงๆนะฮะมวยหมัดรัสเซียเนี่ยถ้าเกิดว่าดูตามฟอร์มหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยเทคนิคหลายสิ่งหลายอย่างนักมวยในเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เนี่ยเทียบกับน้องโอเนี่ยยังสู้น้องโอไม่ได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าไปเจอกับรถถังเนี่ยมองว่ายังไงก็เสร็จรถถัง เจอน้องโอไปก่อนนะครับแล้วก็ผ่านน้องโอได้เนี่ยไว้เจอกับต่างชาติยังไงก็ไม่เสียหายแต่ณวินาทีนี้นะครับไม่มีใครเหมาะสมในเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ที่จะเป็นตัวยืนชิงแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทกับรถถังมากที่สุดเท่ากับน้องโอและสำหรับอีกหนึ่งคู่นะครับที่จะชกกันในวันพรุ่งนี้และระหว่างเพชรทนงกับยูกิโยซะซึ่งคู่นี้ก็ชั่งน้ำหนักผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยอยู่ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด ปอนด์ชั่งได้เท่ากันทั้งสองคนเลยนะครับไม่มีปัญหาคู่นี้นะครับไร้ในเรื่องของปัญหาการน้ำหนักมารบกวนได้เจอกันอย่างแน่นอนจริงนะครับการเจอกันระหว่างเพชรทนงกับยูกิเนี่ยถือว่าเป็นนักมวยนะครับที่สามารถไปจัดในศึกวันใหญ่วันเลขสามตัววันไฟท์ไนท์ได้สบายเลยนะครับและคู่นี้นะครับก็จะมีการถ่ายทอดผ่าน ยูเน็ก ซึ่งเป็นบริการสตรีมมิ่งของญี่ปุ่นซึ่งหลายคนนะครับก็ถามว่าทำไมคู่นี้ไม่เป็นคู่เอกศึกวันลุมพินีนัดที่ หนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด นะครับ เพราะคู่นี้เนี่ยเขาเลื่อนระยะเวลานะครับให้ตรงกับของญี่ปุ่น เพื่อไม่ให้เวลาการถ่ายทอดนั้น ดึกเกินไปสำหรับญี่ปุ่น เพราะประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีเวลาเร็วกว่าบ้านเราเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมง เพราะถ้าเกิดว่าไปเป็นคู่เอกเนี่ยกว่าจะถึงคู่เอกนะครับก็ปาเข้าไปตีสองแล้วเนี่ยเชื่อว่าจะไม่มีคนดู จึงจัดคู่ของเพชรทนงกับยูกินะครับเป็นคู่ที่ สี่ ของรายการซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลา prime time ของญี่ปุ่นพอดี และเชื่อว่าคู่นี้ก็จะได้รับความสนใจ นอกจากคู่นี้นะครับคู่ หนึ่ง คู่ สอง คู่ สามเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักมวยญี่ปุ่น มีชื่อนักมวยญี่ปุ่นที่เคยขึ้นไปชกในศึก ONE Fight Night ONE เลข สาม ตัวมาแล้วด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งช่วง สี่ คู่แรกถึง ห้า คู่แรกเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดนะครับที่เป็น สอง ช่วงด้วยกันก็คือช่วงแรกเนี่ยสำหรับ เอฟ ซี One Championship ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ดูผ่าน U-NEXT นะครับ และก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นมวยไทย ซึ่งสำหรับคอแฟนมวยชาวไทย แฟนมวยคอวันลุมพินี โดยเฉพาะคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นอะไรที่ยากจะจินตนาการ เพราะคู่นี้นะครับมองออกได้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการน็อกเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะทั้งคู่ก็ต่างประกาศกร้าวว่าจะน็อกอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ซึ่งเพชรทนงก็มองว่าตัวเองนั้นก็สามารถที่จะพิชิตยูกิได้ เพราะยูกินั้นเนี่ยยังเข้ามวยหลวมนะครับ ในขณะที่ยูกิโยซะนะครับก็ได้แสดงความมั่นใจมากๆนะครับว่าเจ้าตัวจะมาคว้าชัยชนะในไฟต์นี้เพื่อพิสูจน์ให้แฟนมวย เอฟ ซี One Championship ทั่วโลกนะครับได้รู้ว่าเขานี่แหละคือของจริงตัวจริงในเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งบอกเลยว่านะฮะว่าคู่นี้มันมากๆสำคัญเลยนะครับตัวที่จะชี้วัดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ นั่นก็คือการฟิตซ้อมของเพชรทนงสภาพร่างกายของเพชรทนง เพราะถ้าเกิดว่าเพชรทนงนะครับฟิตซ้อมมาดีไม่หมดแรงสภาพร่างกายเต็มเปี้ยนะครับโดนอาวุธของยูกิไปแล้วเนี่ยฟื้นไม่ซึมนะครับโอกาสที่เพชรทนงจะชนะยูกินั้นมีโอกาสสูงมากๆนะครับเพราะในเรื่องของเทคนิคนะครับชั้นเชิงต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกหมัดลูกเตะลูกเข่าเนี่ยเพชรทนงกินขาดยูกิอยู่แล้วนะครับยูกิเนี่ยได้ในเรื่องของความอึดความทนและสำคัญเลย นั่นก็คือจังหวะต่อยหมัดตัดลำตัวขึ้นบนของยูกินั้นค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็ทำได้เร็วและสิ่งที่อันตรายที่สุดอีกอย่างหนึ่งของยูกินะครับนั่นก็คือลูกเตะขาล่างซึ่งเป็นท่าไม้ตายหรือเป็นทีเด็ดของยูกิเป็นภาพจำของยูกิไปแล้วนะครับว่าเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่มีการเตะขาล่างหรือว่าเตะหน้าขาได้อย่างรุนแรงเป็นสไตล์การชกเฉพาะตัวและถ้าเกิดว่าคิดถึงนักมวยที่เตะขาดีๆนะครับก็จะนึกถึงยูกิโยซะและลูกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพชรทนงเนี่ยสามารถที่จะป้องกันลูกนี้ได้นะครับมองเลยว่าไม่มีลูกไหนและที่น่ากลัวสำหรับยูกิโยซะที่จะไปทำให้เพชรทนงนั้นถึงนับถึงน็อกได้ และมาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับสามคนนี้นะครับระหว่างน้องโอซุปเปอร์บอนและก็เพชรทนงเนี่ยสามคนนี้เนี่ยใครเจองานหนักที่สุด ถ้าเกิดว่าในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วนะครับ มองว่าคนที่เจองานหนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นน้องโอในไฟที่จะเจอกับรถถังนะครับ บรรดาสามคนของเขาเนี่ยโอนะครับเพชรและก็บอลเนี่ยเชื่อว่าน้องโอเนี่ยถือว่า เจองานหนักสุดในทีมงานสามคนของเขานะฮะ โดยตอนนี้เนี่ยรถถังต้องบอกว่าอาการบาดเจ็บนะครับ ความไม่มั่นใจอันสิ่งที่มีประเด็นมารบกวนสมาธิของรถถังตอนนี้แทบจะไม่มีนะครับ อาการบาดเจ็บนะครับที่มือซ้ายที่เป็นประเด็นปัญหาว่าทำไมรถถังนั้นชกผิดฟอร์มในหลายๆไฟนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบว่ารถถังนั้นมีอาการบาดเจ็บที่นิ้วโป้งข้างซ้ายนะครับ จึงทำให้การออกหมัดประสิทธิภาพมันไม่เต็มร้อยก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากมีเงินมีทองเข้ามาเนี่ยงานอีเวนต์รายการต่างๆก็ติดต่อนะครับ รวมทั้งการเตะบงเตะบอลอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้กระทบต่อการซ้อม จึงทำให้การซ้อมนั้นอาจจะไม่เต็มที่ แต่ณตอนนี้นะครับทุกปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างของรถถังนั้นได้ถูกคลี่คลายได้ถูกแก้ไขและก็กลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง และตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวมีความหมายมั่นมากๆเลยนะครับในการที่จะเอาแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า มวยไทยของตัวเองที่เคยครอบครองมานั้นเนี่ยกลับคืนมาให้ได้ และในไฟนี้นะครับในไฟที่น้องโอจะเจอกับรถถังในสภาพที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟนี้ใครแพ้ใครชนะนะครับไม่มีข้ออ้างใดๆถือว่าอยู่ในช่วงที่พร้อมที่สุดแล้วที่จะเจอกัน เพราะถ้าเกิดว่าน้องโอไม่เจอกับรถถังในปีนี้นะครับเชื่อว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เจอแล้ว และในไฟนี้เป็นไฟน่าจะเป็นไฟสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกของน้องโอเชื่อว่าทั้งถังและก็ทั้งโอนั้นใส่สุดอย่างแน่นอนนะครับเก็บคำว่าพี่น้องเอาไว้ข้างเวทีก่อน และก็ไปใส่กันให้สุดบนเวทีเพื่อหาผู้ชนะเพื่อหาราชารุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์มวยไทยตัวจริงในยุคนี้ ต้องไปดูนะครับว่าน้องโอนั้นจะสามารถทนหมัดของรถถังได้ไหม และด้วยสไตล์การชกนะครับโดนอาวุธเนี่ยไม่มีสะเทือนอย่างรถถังเนี่ยแข้งน้องโอนั้นจะสามารถเตะรถถังได้ยุบหรือเปล่าและนะครับนอกจากหมัดแล้วนั้นเนี่ยยังมีศอกอีกนะครับที่ถือว่าเป็นอาวุธอันตรายของรถถังแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่รถถังนั้นไม่ชอบนั่นก็คือเข่าวงในซึ่งเข่าวงในตัวน้องโอก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีซึ่งคู่นี้นะครับบอกเลยว่าเป็นงานยากสำหรับน้องโอแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งในสามคนนั้นเนี่ยเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าน้องโอเนี่ยเจองานยากสุดและสำหรับคู่ของซูเปอร์บอนนะครับและกับโนฮิริต้องบอกว่าซูเปอร์บอนในบรรดาเพื่อนๆทั้งสองคนของเขานะครับถือว่าเจอคู่ต่อสู้ที่น่าจะมีความยากน้อยกว่าคนอื่นนะครับน้อยกว่าน้องโอน้อยกว่าเพชรทนงแฟนมวยทั่วโลกแฟนมวยชาวไทยโดยเฉพาะแฟนมวยญี่ปุ่นเองก็ยังมองว่าซูเปอร์บอนนั้นนะครับเป็นต่อโนฮิริแต่อย่าลืมนะครับเลือดโบชิโดนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อได้ชกในบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยความเก่งจะเพิ่มมาอีก สองถึงสาม เท่านะครับ โดยเรามองด้วยสายตามองด้วยสถิติแล้วนั้นเนี่ยเราอาจจะมองว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยกินโนฮิริขาดแน่นอนนะครับเชกเช่นเดียวกับไฟที่ตะวันฉายกับโนฮิรินะครับตะวันฉายต่อ สิบหนึ่ง แต่สุดท้ายเนี่ยกลับโดนโนฮิริน็อกเพียงแค่ยกที่ สาม ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพราะโนฮิริเนี่ยความมั่นใจหรืออะไรต่างๆนานาของเขาณปัจจุบันเนี่ยมันกลับคืนมาแล้ว เพราะถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเอาชนะซุปเปอร์บอนได้แล้วก็คว้าแชมป์จริงมาครอบครองได้เนี่ยชื่อเสียงของเขาเนี่ยจะโด่งดังอย่างมากเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่น ความมุ่งมั่นนะครับและก็การได้ต่อยต่อหน้าแฟนมวยนับ สองหมื่น คนณกรุงโตเกียวสนามอาริเกะอารีนาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้นักมวยญี่ปุ่นนะครับดึงศักยภาพนะครับออกมาใช้อย่างได้น่ามหัศจรรย์และพลังกำปั้นของโนฮิรินั้นนะครับเราก็ได้ประจักษ์แล้วว่าไม่ธรรมดานะครับเมื่อสามารถน็อกตะวันฉายไปได้เพียงแค่ยกที่สามเป็นพลังกำปั้นที่ไว้ใจได้และถ้าเกิดว่าซุปเปอร์บอนนะครับเจอหนักๆเจอเต็มๆไปเนี่ยก็เชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่ามีนับมีน็อกมีร่วงให้เห็นอย่างแน่นอนเพราะเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าซุปเปอร์บอนนั้นเนี่ยคางอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโดนไม่ได้เหมือนกันแต่การป้องกันตัวของซุปเปอร์บอนนั้นก็อยู่ระดับ world class โดยเฉพาะในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโจมตีซุปเปอร์บอนได้ยากและเป็นเกมการชกห้ายกอีกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เป็นไปได้มองด้วยสายตานะครับมองสไตล์การชกและก็ฟอร์มการชกแล้วนั้นเนี่ยในกติกาคิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์บอนก็ยังเหนือกว่าโนฮิริในสายตาแฟนมวยดูจะเป็นงานง่ายที่สุดนะครับแต่ให้ระวังแต่เฝ้าระวังไว้เลยนะครับคู่นี้เนี่ยอาจจะมีช็อกโลกอีกครั้งหนึ่งชื่อของโนฮิรินะครับถ้าเกิดว่าเขาทำได้สำเร็จเขาจะเป็นนักมวยญี่ปุ่นนะครับที่โด่งดังมากๆเลยด้วยการน็อกสองซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยลงได้สองไฟต์ติดต่อกันตั้งแต่ตะวันฉายและซุปเปอร์บอนมันจะเกิดขึ้นไหมพอไฟที่จะเจอกับซุปเปอร์บอนนะครับเหมือนไฟที่โนฮิริเจอกับตะวันฉายเลยเพราะใครๆนั้นก็มองว่าโนฮิริเสร็จตะวันฉายแน่นอนณตอนนี้นะครับทางด้านโนฮิรินั้นไม่ได้ชกด้วยความกดดันแต่เจ้าตัวนั้นมีแรงผลักดันชกด้วยความทะเยอทะยานในขณะที่ซุปเปอร์บอนนั้นนะครับต้องบอกว่าน่าจะชกด้วยแรงกดดันมากกว่าโนฮิริด้วยการต้องไปต่อยนะครับที่บ้านของโนฮิริและที่สำคัญท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนมวยญี่ปุ่นและสำคัญเลยนะครับการแบกความหวังของแฟนมวยชาวไทยในฐานะที่ตัวเองเป็นแชมป์และตัวเองนั้นก็เคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งความกดดันต่างๆนานานั้นต้องถาโถมไปที่ซุปเปอร์บอนอยู่แล้วนะครับเมื่อกดดันเยอะๆเนี่ยทำให้นะครับแผนการชกหรือการออกอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีสมาธิมันอาจจะหลุดแผนหรือเปิดช่องโหว่ให้โนฮิริโจมตีได้ซึ่งในสายตาผมนั้นผมมองว่ามันไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับและเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยจับตาดูดีๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์มันอาจจะสลับขั้วสลับคู่กันก็ได้นะครับกลายเป็นว่าน้องโอเนี่ยสามารถเอาชนะรถถังได้ และซุปเปอร์บอนเนี่ยแพ้กับโนฮิริอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อะไรที่มันเกิดขึ้นได้ยากและก็มันเกิดขึ้นเนี่ยแบบนี้นะฮะมันทำให้มวยมันมีเสน่ห์ทำให้กีฬามวยกีฬาต่อสู้เนี่ยได้รับความนิยมจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะมันไม่แน่นอน แล้วถ้ามองในแง่ของการตลาดนะครับระหว่างซุปเปอร์บอนกับโนฮิริเนี่ยใครชนะเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อการตลาดของ ONE มากกว่า ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นฐานรายได้หลักของ ONE Championship ด้วยการไปจัดศึก ONE ร้อยหกสิบห้าศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอด pay-per-view หรือว่ายอดค่าชมมันประสบความสำเร็จมากๆครับได้รับการยอมรับและก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนมวยญี่ปุ่น และก็เกิดเป็นกระแสในญี่ปุ่นทำให้นักมวยญี่ปุ่นนั้น เดินทางเข้ามาในสังกัด ONE Championship จำนวนมากเลยนะครับและถ้าเกิดว่าโนฮิรินะครับสามารถเอาชนะซุปเปอร์บอนได้เนี่ยเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าไฟต์ถัดไปของโนฮิรินั้น มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะเปิดโอกาสให้ตะวันฉายนั้นล้างตาอีกครั้งหนึ่ง และการเปิดโอกาสให้ตะวันฉายล้างตาอีกครั้งหนึ่งนั้น แฟนมวยชาวไทยก็สนใจ แฟนมวยญี่ปุ่นนะครับก็สนใจก็อยากจะดูว่าโนฮิรินั้นจะสามารถปราบตะวันฉายได้ถึงสองครั้งหรือเปล่า และถ้าเกิดมาออกมาเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะครับเชื่ออย่างแน่นอนว่า ONE Championship ขายไฟต์ได้อย่างแน่นอนนี่คือในมุมมองของการตลาด หรือไม่เจอกับตะวันฉายนะครับ เจอกับมารัตเนี่ย เชื่ออย่างแน่นอนว่าแฟนมวยญี่ปุ่น โดยเฉพาะแฟนมวยคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นนั้น อยากจะเห็นนักมวยของตัวเองเจอกับมารัตกิกกอเรียน พอถ้าเกิดว่าซุปเปอร์บอนชนะนะฮะซุปเปอร์บอนไปเจอกับตะวันฉายอีก หรือว่าซุปเปอร์บอนไปเจอกับใครอีก มันก็จะวนซ้ำอยู่ประมาณนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ไฟต์เนี่ยดูไม่น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นโนฮิรินะครับโอ้โหโนฮิริเจอใครเนี่ยก็น่าดูหมดเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยแฟนมวยญี่ปุ่นเนี่ยยอด pay-per-view อะไรต่างๆเนี่ยได้รับความสนใจมากแน่ๆ และมาถึงพี่ใหญ่นะครับนั่นก็คือเพชรทนง ซึ่งเพชรทนงจะเจอกับยูกิโยซะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ เพชรทนงในไฟต์นี้นะครับสิ่งเดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพชรทนงฟิตมาดีนะครับยังไงยังไงก็สามารถเอาชนะยูกิโยซะได้อย่างแน่นอนสำคัญเลยในไฟต์นี้ก็อย่างแน่นอนนะครับว่ายูกิโยซานั้นเดินใส่ตั้งแต่ยกแรกตั้งแต่เสียงระฆังดังขึ้นเลยนะครับน่าจะเดินบี้เดินติด เตะล่างอัดลำตัวขึ้นบนต่อยหมัดเพื่อที่จะบี้ให้เพชรทนงนั้นยุบให้ได้ และก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าเพชรทนงเมื่อเจออาวุธของยูกิโยซะเข้าไปแบบรัวๆหนักๆบี้บี้ติดๆแล้วนั้นเนี่ยเพชรทนงจะยุบไหมเพราะถ้าเกิดว่าไม่ยุบนะครับยังไงยังไงด้วยเทคนิคชั้นครูของเพชรทนงผ่านยูกิได้อย่างสบาย และก็เชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่ายูกิโยซาเนี่ยรับแข้งเพชรทนงไปอาจจะได้เห็นสีข้างแบบเดียวกับอากิโมโตะหรืออาจจะโดนเข่าของเพชรทนงนั้นจมอ่วมอรไทยไปเลย แต่ขึ้นชื่อนะครับว่ายูกิโยซาถือว่าเป็นนักมวยที่ทนทานอีกคนหนึ่งการที่จะถูกน็อกนั้นน่าจะเป็นไปได้ยากแต่ไฟต์นี้นะครับด้วยการที่เพชรทนงนั้นห่างหายจากการชกมวยไปค่อนข้างนานด้วยโทษแบนกลับมาชก กับนะครับรามาซานอฟ และก็หลังจากรามาซานอฟก็ห่างหายไปอีกหนึ่งปีนะครับเชื่อว่าความต่อเนื่องสภาพร่างกายเนี่ยยูกิโยซะถ้าเกิดว่าเดินติดติดเดินเบียดตั้งแต่ยกแรกนะครับไม่ให้เวลาให้เพชรทนงหายใจนั้นเชื่อว่าไฟนี้นะครับยูกิโยซะนั้นน่าจะบดเอาชนะเพชรทนงไปได้ตามมุมมองนะครับผมไม่อวยใครอยู่แล้วเราพูดตามความเป็นจริงและก็มันเป็นทัศนคติเฉพาะผมนะครับซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับของคนอื่นเชื่อว่าแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่มีวิจารณญาณแต่ในใจของผมเนี่ยอยากจะให้เพชรทนงเอาชนะยูกิได้แต่เมื่อนะครับเราดูหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะเนี่ยจึงทำให้มุมมองและก็ต้องพูดตามความรู้สึกจริงนะครับว่าไฟนี้เชื่อว่ายูกิโยซะน่าจะเอาชนะเพชรทนงไปได้และมาถึงช่วงสำคัญนะครับเอาตามมุมมองของผมเลยนะครับสามคนนี้โอบอลและก็เพชรเนี่ยสามคนนี้มีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันยังไงผมเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับสามคนนี้มีโอกาสที่จะชนะรวดและก็มีโอกาสที่จะแพ้รวดทั้งสามคนโดยโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะแพ้ที่จะชนะเนี่ยพอๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอนโนฮิริน้องโอกับรถถังเพชรทนงกับยูกิโยซะซึ่งถ้าเกิดว่านะครับให้ผมต้องตัดสินใจเลือกเลยนะฮะไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบคนใดคนหนึ่งนะครับแต่มันเป็นทัศนคติถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งแล้วกันนะครับผมมองว่าโอกาสนะครับที่ทั้งบอลโอและก็เพชรนั้นจะแพ้รวดเลยทั้งสามคนนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงกว่านะครับเพราะสิ่งหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของสภาพร่างกายต่อให้เรามีระเบียบวินัยความฟิตแค่ไหนนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าร่างกายของเราเมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยความฟิตนะครับจากที่เราเคย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะเหลือเพียงแค่ เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราฟิตมากกว่าเดิมนะครับแต่ด้วยเซลล์หรือว่าการทำงานของร่างกายนั้นเนี่ยมันเริ่มที่จะเสื่อมสภาพเริ่มลดน้อยถอยลงไปตามเงื่อนไขของอายุและที่สำคัญนะครับทั้งสามคนนั้นเนี่ยเลยยุคหรือว่าเลยจุดพีคของตัวเองไปแล้วนั่นก็เป็นมุมมองนะครับและก็นั่นก็เป็นเหตุผลซึ่งไม่ได้มีความชอบไม่ชอบนักมวยคนใดคนหนึ่งและทั้งสามคนนะครับผมก็เป็น เอฟ ซี ทั้งสามคนแต่เมื่อเราทำในส่วนของพอดแคสต์หรือว่ารายการมวยเนี่ยเราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงพูดตามความรู้สึกของเราจริงๆนะครับมวยนะครับวัฏจักรตามธรรมชาติก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับและก็ในทุกๆกีฬาเกิดขึ้นนะครับและก็ตั้งอยู่ดับไปคลื่นลูกใหม่ย่อมเข้ามาแทนที่คลื่นลูกเก่าเป็นสัจธรรมเป็นสิ่งที่เราเจอกันอยู่ในทุกๆวันในทุกๆปีหรือในทุกชนิดกีฬาอยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าเราดูในเรื่องของสัจจะความจริงนี้แล้วเนี่ย ผมก็เลยมองว่านะครับโอกาสที่ทั้งสามคนนั้นจะแพ้รวดนั้นจึงมีความเป็นไปได้มากกว่าสามคนจะชนะรวดแต่ความเป็นจริงนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นไปอย่างที่ผมคิดก็ได้นะครับทั้งสามคนนั้นอาจจะชนะรวดเลยก็ได้หรือนะครับสองในสามอาจจะชนะหรือแพ้คนหนึ่งหรืออาจจะแพ้สองชนะหนึ่งเป็นไปได้หมดแต่นี่เป็นเพียงแค่มุมมองนะครับถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เป็นการเสนอไอเดียนะครับไม่ได้ไปดูถูกนักมวยอะไรใด ๆ เลย ส่วนพี่ๆท่านไหนมีมุมมองที่แตกต่างอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยอย่างมีสติ พูดคุยกันอย่างมีเหตุผลนะครับเพื่อทำให้ชุมชนหรือคอมวยชุมชนมวยของเรานั้นเป็นคอมวยชุมชนมวยที่มันมีมาตรฐานมีความสุขในการที่จะได้พูดคุยกัน ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ พบกับคอนเทนต์มวยที่แตกต่างไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครมีสไตล์เป็นของตัวเอง สไตล์ aek studio ได้ที่นี่ที่เดียวทุกวันขอบคุณครับ